สวัสดีครับ อันนี้คือเกม Terra Memoria นะ เป็นเกมอินดี้จาก ค่ายฝรั่งเศสนะครับ ชื่อค่ายเขาว่า ลามูตาลามูทัส อะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าสำเนียงฝรั่งเศสเขาอ่านว่าไงนะ ก็ เห็นครั้งแรกก็ค่อนข้างชอบภาพเลยนะ ธีมเขาจะเป็นแบบ เรียกว่าไงมนุษย์สัตว์ใช่ไหมเผ่าสัตว์แล้วกัน เออหลายเผ่าพันธุ์ ในเกมอ่ะจะมีทั้งมนุษย์ด้วยนะ แล้วก็มีสัตว์อื่นๆ มนุษย์หมา มนุษย์ แรด เออเยอะเลยหลายตัว ลองเข้าดูในเกมจะเห็นเลยว่ามันมีเยอะมาก ก็กราฟิกของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ แบบเป็นพิกเซลที่ละเอียด สองมิติครึ่งใช่ไหมเออ สองจุดห้า ดี หรือเปล่า เราควรจะเรียกงี้ว่า สองจุดสาม ดี แล้วกัน เออ ไม่ให้ สองจุดห้า หรอก เพราะมัน เดินเข้าเดินออกได้หมดอะเนาะ มันไม่ใช่แบบ จะทำเข้าไม่ได้ คือสำรวจได้ทั้งแผนที่อะไร แล้วดนตรีก็ค่อนข้างจะเพราะนะครับ พวกงานศิลป์อะไรพวกนี้ก็ดีนะ สวยดีเลย ฉากเชิกทำพิกเซลมาได้ละเอียดสวยงาม ดนตรีก็เพราะอยู่แล้วก็หลายครั้งก็อาจจะชวนง่วงได้นะ เออ มันแบบน้ำเนิบไปหน่อยนึงอะ แต่ตอนสู้ตอนอะไรก็เออโอเคแหละ ปลุกปลุกใจได้อยู่ เดี๋ยวมาพูดถึงระบบเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาจะใน Steam เขาจะเขียนตัวเองว่าแบบ สำรวจผจญภัย มีทำอาหารด้วย ก็จริงๆมันเป็นเกมที่เน้นแบบสำรวจแล้วก็เป็น อาร์ พี จี ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอ่านเยอะมากนะครับ ช่วงแรกใน demo แรกเนี่ย คือเหมือน demo วัดใจเลยนะ กว่าจะได้สู้เนี่ย อ่านคุยกันแบบบางคนอาจจะเบื่อเลยก็ได้นะ ผมก็อ่านอ่านแล้วก็จนไม่อ่านแล้วเหมือนกันนะ คือกดข้ามๆเลยบางทีก็ขี้เกียจ แล้วค่อยมาดูสรุป quest เอาที่หลังว่าเขาไปทำอะไร เออเพราะช่วงบางช่วงแรกๆแม่งคุยเยอะจริง อืม เริ่มต้นเราจะเล่นเป็นแบบบทบาทของมนุษย์แรดใช่ไหม ก็มี สอนระบบพวกกันฐานเลย เออสู้ monster แหละ แล้วก็มีสร้าง barricade ขึ้นมาเพื่อ กันฐาน ซึ่งไม่รู้ว่าเกมเต็มๆเนี่ย จะมีระบบสร้างบ้านด้วยไหม เพราะว่า เพราะว่ามีเปิดของหาพวกวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะ ผมเดาว่าอาจจะมีก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เป็น แนวที่แบบ ถือว่า ต้องมีหลายๆเกมอะเออ แต่ไม่มีก็ดีนะ แค่ แค่นี้ผมว่ามันก็ปวดหัวแล้ว อ่า แล้วก็มาพูดถึงระบบ เออ เอาโอเคเดี๋ยวเอาที่เนื้อเรื่องก่อนละกันนะไม่ให้เนื้อเรื่องดีแบบการพูดคุยแหละ ตัวเกมมันจะให้เรา เริ่มต้นอะในส่วนของมนุษย์แรดอะไม่ค่อยมีอะไรเหมือนสอนระบบต่อสู้แล้วก็สร้างอุบัติเหตุแต่มาเป็น มนุษย์จิ้งจอก ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงนะเออซึ่งเหมือนตอนคุยกันนะเขาพูดว่าบอยนะ แต่ถ้ายืนท่านั่งอะไรแบบเออสาวมากเป็นผู้หญิงมากๆก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแม่งเป็นผู้หญิงผู้ชายวะ เออ ก็เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันหญิงผู้ชายก็ไม่เป็นไรเขาจะตามหาแม่นะครับใน part เนี่ยนะคือ โจทย์ของเขาคือตามหา parent น่ะ เออแต่เขาพูดว่าพ่อแม่แต่แหละ แต่จริงๆคือเล่นจนจบก็ไม่ก็ไม่ได้เจอไม่เจอนะเพราะว่าเหมือนกับ มันจบ quest นิดหน่อยอ่ะเออเนื้อเรื่องมัน มันเริ่มต้นแค่นี้แต่พอเราเล่นไปแม่งยาวเลยแบบขยายไปเรื่อยเลย เจอปาร์ตี้สมาชิกอื่นเจอเพื่อนร่วมปาร์ตี้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ เนื้อเรื่องมันบานปลายไปเรื่อย ซึ่งเนื้อเรื่องก็ถือว่าเพลินๆนะอันนี้อ่านไม่เยอะด้วยนะอ่านนิดหน่อยก็เลยไม่กล้าบอกว่ามันสนุกหรือเปล่า แต่ก็ที่ดูแต่ภาพกับอ่านนิดหน่อยก็ถือว่าได้อยู่นะโอเคเนื้อเรื่องอ่ะ อืม แล้วก็ต้องเออแต่จริงๆก็ต้องถ้าไม่อยากเสียเวลาต้องอ่านจริงเพราะว่า เขาจะบอกว่าอะไรอยู่ไหนแบบในเนื้อหา quest อะมันจะอยู่ในบทสนทนาแหละ ซึ่งผมไม่ค่อยได้อ่านแล้วแบบก็ต้องเดินสำรวจ ฉากนู้นฉากนี้เออถึงจะเจอปลายทางได้อะ เสร็จแล้วมาพูดถึงระบบต่อสู้แล้วกันซึ่งผมคิดว่าระบบต่อสู้เขาค่อนข้างจะ ดีแล้วก็ แปลก แปลก แปลกตาแปลกลิ้นดีเอางี้ดีกว่าเออเหมือนกับเราเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันเออแปลกแยกจากเกม อาร์ พี จี ฝั่งญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ย ปาร์ตี้เราจะมี หลักๆคือเป็นฝ่ายโจมตีกับฝ่าย support นะครับ ซึ่งใน demo เนี่ยมีแค่สองฝ่ายนะซึ่งไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าตอนตัวเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ เราจะมีเล่นได้แค่สองทีม แต่ในในภาพตัวอย่างผมเห็นมีสามทีมนะเออซึ่ง ทีมยังไงนะก็คือ ตัว sup ตัวโจมตีอ่ะก็จะตั้งเป็นหัวหน้าทีมใช่ปะแล้วก็จะมีตัว support ซึ่งใน demo ตัวโจมตีคือจิ้งจอกกับ มนุษย์แรดใช่ปะแล้วก็จะมี ไอตัวเป็น bard เป็นนักดนตรีตัวเนี้ยจะเป็น ตัว support ซึ่งคน support อ่ะก็จะสลับด้วยนะไม่ได้ตายตัวแล้ว fix ว่าจะอยู่จับคู่กับใครนะครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่ดีเลยอะเพราะมันทำให้เราวางแผนในการเล่นยากขึ้นนิดนึง แต่ตัวเกมอะไม่ได้ยากเลยนะถึงจะวางแผนอย่างนี้ไม่ได้แต่ก็ ใน demo เล่นได้สบายนะครับ แต่ตัวเต็มจริงๆผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เราเล่นตัวเต็มจริงๆมันต้องยากกว่าเดิมแน่นอนแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ สามารถ ล็อก นี่ได้ไหมนะ ล็อกตี้ได้ไหม แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีการโจมตี เป็นเรียกว่าธาตุแล้วกันเออแบบเวทมนต์อ่ะเออเป็นคือเวทมนต์เลยมันไม่มีฟิสิกส์ไม่มีเข้าไปต่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้พลัง ก็จะมีพลังสายฟ้าน้ำแข็ง ดินแล้วก็ธาตุมืดไฟอะไรพวกนี้นะที่ที่เห็นประมาณนี้นะ ใน demo นะ แล้วก็จะมี แพ้ทางกันแบบปกติเลยอันนี้น่าจะเข้าใจง่ายระบบนี้ไม่ยาก แล้วตัวศัตรูเนี่ยก็จะมีโล่ใช่ไหม โล่จะมีที่เจอเนี่ยจะมีอยู่สามโล่นะ ซึ่งใน demo จะมีสามโล่แต่ตัวเกมเต็มตัวเต็มออกมาอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ ถ้าเราโจมตีด้วยพลังที่มัน แพ้ธาตุอ่ะเราจะหักไปสองแต้มนะที่โล่อ่ะ แต่ถ้าเราโจมตีธรรมดาแบบไม่แพ้ทางอะไรเงี้ยจะหักแต้มหนึ่ง แล้ว skill ที่ใช้อ่ะก็จะมี skill โจมตีหมู่ skill โจมตีเดี่ยว เออแล้วก็ ไอ้โจมตีหมู่เนี่ย เขาก็จะเป็นสามจุด โจมตีเดี่ยวจะเป็นจุดเดียว เออแล้วก็ลำดับการตีอ่ะ มันจะอยู่ที่หน้า ด้านล่างใช่ไหมครับมันจะมี ฐานแล้วมีตัวละครยืนอยู่ตัวละครศัตรูยืนอยู่ ไอ้ที่หน้า skill อ่ะมันจะมีตัวเลขนะ เออ เบนจามอนสมมติ skill หนึ่งมันจะมีเลขหกกับเลขแปดใช่ป่ะพอเราใช้ปุ๊บ ถ้าเราใช้ skill ที่มีเลขหกนำหน้าเราจะต้องถอยหลังไปหกช่องนะครับ ถ้าเกิดตกช่องที่หกไปทับตัวศัตรูอ่ะเราจะโดนถอยหลังไปอีกช่องหนึ่งกลายเป็นถอยหลังเจ็ดช่องประมาณนี้ แล้วก็ ความแรงของท่าคือตัวเลขข้างหน้า ตัวเลขข้างหลังชื่อมันมีอย่าง ชื่อนี้มีตัวเลขแล้วก็มีสามจุด สามจุดนี่คือโจมตีหมู่ ก็ ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ถ้าเราโจมตีจนโล่ศัตรูแตกไปแล้วอ่ะ ศัตรูจะโดนถีบถอยหลังไปอีกไกลเลย ซึ่งใน demo มันจะค่อนข้างง่ายนะระบบต่อสู้เนี่ยเพราะว่า โล่มันมีแค่สามอันเลยอะเราก็ skill เราสองตัวแทบจะครอบคลุมอยู่แล้วอะจนทำให้มันต้องโล่แตกไปในสอง turn นะประจำแล้วมันก็โดนถีบออกไปแล้วเราก็ตายมันก็ตาย แล้วตอนเริ่มต้นก็ไอตัวมนุษย์แรดเราเนี่ยมันจะ ยังมี skill ไม่ครบแหละ แล้วจะมีเราไปหา skill ได้ตามแผนที่นะ มันจะมีแท่นหินบูชาอะไรเนี่ยแหละ เออ แล้วก็ไปปลดล็อก puzzle นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อเอาไป เราไปคุยกับแท่นแล้วก็ได้ skill สายฟ้าเพิ่มมา ประมาณนี้ ซึ่งในตัวเต็มก็คงจะมี วิธีการมากกว่านี้เลย อ๋อ แล้วก็มีฟังก์ชันทำอาหารใช่ไหม เราไม่ได้ทำอาหารได้ตลอดนะเราทำอาหารได้เฉพาะที่เป็นโรงแรมกับ กองไฟเหมือนกับ เอ่อ Sea of Stars อะไรพวกเนี้ย แล้วเลเวลเราจะไม่ขึ้นเลยนะต่อสู้ monster มันจะไปขึ้นตอนเราตั้งแคมป์เหมือน Final สิบห้าเลย เราตั้งแคมป์ แล้วก็ up level แล้วก็ทำอาหาร เวลาทำอาหารเนี่ย กินครั้งแรกอ่ะ มันจะได้เลือดเลือดสูงสูงสุดนะครับ เพิ่มขึ้น ซึ่งผมลองดูแล้วมันก็คือเหมือนกินได้ครั้งเดียวนะ แล้วก็ ไอเมนูที่เรากินไปแล้วอ่ะ ก็ทำไม่ได้อีกแหละ เออ เพราะว่าตอนเล่นน่ะ ถ้าเราเล่นจบ แมตช์ต่อสู้แมตช์หนึ่งแล้วนะ เวลาเข้าแมตช์ใหม่เลือดจะเต็มเลยดังนั้นเราไม่มี item นะ เกมนี้ไม่มีให้เลือก item เพื่อใช้ในการฟื้นเลือดนะ มีแต่ skill เพื่อใช้ฟื้นเลือดอย่างเดียว เออเกมเนี้ยเออเออนึกได้เนาะเล่นไม่มันจะมี item สวมใส่อย่างเดียวพวกอาวุธชุดเกราะ แต่มันก็เป็นรูปสัตว์อ่ะ มันไม่ได้เป็นดาบเป็นโล่อะไรให้เห็นนะ เป็นรูปสัตว์แล้วก็เขียนว่าเพิ่ม def เพิ่ม attack power อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งค่อนข้างจะ เออหน้าตาบรรยากาศการเล่นมันแปลกแตกต่างจาก เจ อาร์ พี จี อะไรพวกนี้เลย อ๋อ แล้วก็กลับมาพูดถึง support ต่อ โอเคลืมไปเลย ยังมี support เนี่ย แต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันด้วยนะ พลังในการ support อย่าง ตัวบางคนก็จะมีแบบเปลี่ยน เออ มันจะมีฟังก์ชันแบบ เดี๋ยวผมลืม อืม เล่นเมื่อวานนี้แต่เพิ่งอัดเสียงวันนี้นะ <laughs> อืม ยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค อย่างตัวแรกเนี่ยไอเฟนเดบาร์เนี่ยมันจะ เปลี่ยน เปลี่ยน skill เราเนี่ย ให้เป็นเพิ่มเลือด เออ แล้วก็เปลี่ยน skill เพิ่ม เอ้ยเปลี่ยน skill โจมตีอ่ะ ให้เป็น skill heat เพิ่มเลือด หรือเปลี่ยน skill เพิ่มเลือดให้เป็น skill โจมตี skill skill พูดผิด เออ อย่างเงี้ย ส่วน support อีกคนหนึ่งอะ ที่เป็น คนเนี่ย คนดัดแปลงเนี่ย augment มนุษย์ augment ใส่พวกแขนลงแขนเหล็ก คือหน้าตาเขาน่าจะเป็น attack มากนะแต่เป็น support ซะงั้น ความสามารถเขาจะเป็นแบบ ทำให้ skill โจมตีเดี่ยวเป็นโจมตีหมู่เออโจมตีหมู่เป็นโจมตีเดี่ยวได้ ไอ้พวก skill เวลาโจมตีหมู่อะความแรงจะลดลงไประดับหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนมาเป็นโจมตีเดี่ยวจะแรงขึ้น คือก็เป็นมาตรฐานแล้วแหละ เกม อาร์ พี จี ทั่วไปอะ ก็ ใน demo ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะ ที่ผมนั่งเล่นอยู่ก็ อืม ส่วนทำอาหารก็ ตอนแรกเห็นมีเบ็ดตกปลานึกว่าจะได้ตกปลา ก็ไม่ใช่อะก็คือไปที่เบ็ดตกปลาก็ได้ปลามาเฉยๆเลยอย่างนั้นแหละ แล้วก็ monster ในด่านก็ จะเป็นลูกไฟนะครับ เราก็เดินชนตีได้เลยนะ แล้วก็ลูกไฟเกิดเรื่อยๆนะ ไม่หักคือตายแล้วเราวิ่งหลบฉากไปนิดนึง เดินกลับมาใหม่ก็เจออีก แล้วก็ มีแผนที่ด้วยแต่แผนที่ก็ ดูยากนิดนึงนะ แต่ก็กว่าจะกว่าจะดูเป็นก็ระดับหนึ่งกันแหละ แล้วก็มีพวกโหมดสอนโหมดอะไรเขาก็มีละเอียดนะครับ คู่มือการเล่นอะไรทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ อ่า แล้วส่วนรูปอาหารอะไรก็ทำสวยดีนะครับ อ๋อ ลืมไปเราทำอาหารก็เป็นมินิเกม กดตามจังหวะด้วยนะ ซึ่งอันนี้ ผมรู้สึกว่าแบบ คือมันก็ดีแต่เพลงที่ใช้ในการเวลาเรากดติดแล้วอะ เสียงมันแบบแฝงๆจนผมนึกว่าผมกดไม่ติดเว้ย ที่ไหนได้คือเรากดถูกแล้วแต่เสียงมันแบบ ไม่ได้อารมณ์ของความกดถูกเลย เออ เป็นตัวเกมที่น่าสนใจนะครับ ถ้าตัวเต็มออกมาราคาไม่แพงมากอาจจะได้ลองซื้อมาเล่นกัน ก็ฝากไว้อีกเกมนึงนะ เกมเขาจะออกปีนี้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ทิ้งไลน์ไปให้นะ ลองไปดูได้ ลองมาเล่นดูได้ โอเค ขอบคุณครับ ถ้าชอบสามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือพูดคุยติชมได้ที่ใต้วิดีโอเลยครับ ขอบคุณครับ